โปรแกรม DrawView ยังสามารถที่จะทำการบันทึกหน้าจอนะคะ พร้อมภาพและไฟล์เสียง ไฟล์ present งานการเรียนการสอนหรือว่าการนำเสนอต่างๆ เป็นไฟล์วิดีโอได้โดยการเข้าสู่เมนู เครื่องมือ แล้วเลือกบันทึกวิดีโอบนหน้าจอนะคะ อาจจะมีวิธีเลือกได้ตรงเมนูลับตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นเมนู สำหรับ Record แล้วก็ Play แล้วก็ Pause นะคะ ทีนี้จะสาธิตในการใช้นะคะ กด Record นะคะที่ปุ่มสีแดงหนึ่งครั้ง ให้อาจารย์หรือว่าผู้นำเสนอ เขียนงานเลยค่ะ แล้วก็หยุดนะคะ ก็เซฟไฟล์ ตรงนี้เรายังเซฟไม่ได้เราก็มากดเซฟตรงนี้ เลือกไฟล์ที่เราจะเซฟ ใช้ชื่อว่า เลือกพื้นที่ในการจัดเก็บเอกสารนะคะ แต่ทีนี้เลือกเป็นเดสก์ท็อป ไฟล์จะถูกจัดเก็บไปที่เดสก์ท็อปแล้วนะคะ ทำการปิดโปรแกรม Record Draw View นะคะ แล้วก็ไฟล์เอกสารที่เรา เซฟเมื่อกี้นะคะ 001